สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดหลังพระนามาภิไธยย่อสกปีพศ2510ของวัดห้วยมงคล นำมาท่านผู้ชมนะครับในวันนี้ก็นำเอา2เนื้อนะครับนำมาท่านผู้ชม เนื้อแรกก็จะเป็นเนื้อผสมผงบางขุนพรหมนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นมิติรายละเอียดความหนาของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระก็จะเป็นรูปหลวงพ่อทวดนั่งขัดสมาธิอยู่บนแท่นนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นมิติความหนารายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ที่บริเวณแท่นขององค์พระที่บริเวณชายสบายทิพย์นะครับ ก็จะมีตราสัญลักษณ์ย่อพระนามาภิย่อสกนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดขององค์พระ เวลาที่แสงกระทบกับองค์พระนะครับ ก็จะเพิ่มรายละเอียดในการมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์พระ แล้วก็มิติความลึกของพิมพ์พระนะครับ แต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นลักษณะความคมชัดของ พิมพ์พระชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ ก็เป็น วิธีในการผ่อนคลายความเครียดครับ แต่ละคนท่านก็มี วิธีในการผ่อนคลายความเครียดแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหน้าของพิมพ์พระนะครับ ที่ด้านหลังของ องค์พระนะครับ ก็จะเป็น ตราสัญลักษณ์พระนามาภิยย่อสกนะครับ ลักษณะ ด้านหลังก็จะมีลักษณะโค้งนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์นะครับ แต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นความคมชัดแตกต่างกันไป ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังของ องค์พระนะครับ มองจากด้านข้างนะครับก็จะมองเห็นมิติความหนาของ พิมพ์พระนะครับแล้วก็ ลักษณะ รายละเอียดนะครับที่บริเวณขอบด้านข้างของ พิมพ์พระนะครับ ก็เป็น เนื้อผสมผงบางขุนพรหมนะครับ ก็จะเป็น รายละเอียดนะครับที่ด้านหลังของพิมพ์พระมิติความหนาแล้วก็ รายละเอียดที่ด้านหน้าของ พิมพ์พระนะครับ สำหรับเนื้อแรกก็เป็น เนื้อผงบางขุนพรหมนะครับ เนื้อที่2นะครับก็จะเป็น เนื้อว่านคลุกคลักนะครับพิมพ์เดียวกันแต่ว่าเนื้อคนละเนื้อนะครับ แต่ละคนแต่ก็มีความชื่นชอบเนื้อแตกต่างกันไปนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์นะครับขยายภาพขึ้นมา ความคมชัดของ ตราสัญลักษณ์พระนามาภิไธยสกนะครับ เวลาที่แสงกระทบกับพิมพ์พระนะครับก็จะมองเห็นมิติความลึกของ พิมพ์พระนะครับความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระ ดูแล้วก็เพลินนะครับก็เป็นการ ใช้เวลาน้อยครับมาดูมาชม พระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังนะครับ สวยงามนะครับเนื้อแต่เนื้อก็มี เสน่ห์แตกต่างกันไปนะครับ ความชื่นชอบของแต่ละคนท่านก็ชื่นชอบแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังนะครับ มิติความหนา เหมือนกันนะครับถ้ามองจากด้านข้างแต่ว่าเนื้อคนละเนื้อนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวด หลังพระนามาภิไธย สกปีพ.ศ. 2550 ของวัดห้วยมงคลนะครับ มีทั้งเนื้อผสมผงบางขุนพรหมแล้วก็เนื้อว่านคลุกรักนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ลักษณะรายละเอียดที่ด้านหลังนะครับ สวยงามชัดเจนมีเสน่ห์นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ